สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนรายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกาหลังเคารพธงชาติวันนี้อยู่กับผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ วันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยภารกิจของกองทัพภาคที่3นะครับจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ซึ่งในปีนี้กองทัพภาคที่ 3 ได้กำหนดเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีณวัดคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโดยมีพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในพิธีโดยกองทัพภาคที่ 3 และหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 3 สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 3 ข้าราชการทุกภาคส่วนกำลังพลและครอบครัวหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 3 ตลอดจนพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบสานวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีให้มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นสิริมงคล เสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่พระพุทธศาสนิกชนในพื้นที่โดยปัจจัยที่ได้จากการทอดกฐินในครั้งนี้ได้นำไปทำนุบำรุงศาสนสถานบูรณะซ่อมแซมและใช้จ่ายในกิจของพระสงฆ์วัดคูหาสวรรค์จังหวัดพิษณุโลกต่อไป แม่ทัพภาคที่ 4 ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานพัฒนาเพื่อความมั่นคงโครงการส่งเสริมการปลูกกาแฟ พลโทเกียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 ได้พบปะพูดคุยทักทายกับกลุ่มพี่น้องเกษตรกรและมวลชนกลุ่มเสื้อเขียวที่มารอให้การต้อนรับก่อนเดินเยี่ยมชมแปลงสาธิตการเพาะพันธุ์เมล็ดกาแฟทั้ง2สายพันธุ์ได้แก่พันธุ์กาแฟโรบัสต้าและพันธุ์กาแฟอาราบิก้าก่อนร่วมกับกลุ่มเกษตรกรนำดินใส่ถุงเพาะเพื่อนำไปย้ายต้นกล้ามกาแฟลงสู่ถุงเพาะ ประมาณ 200,000 ต้นโดยประมาณต้นปี 2564 จะสามารถนำไปส่งมอบต้นกล้าให้กับเกษตรกรตามแผนการส่งเสริมการเพาะปลูกกาแฟให้ครอบคลุมทั้ง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาโดยแม่ทัพภาคที่ 4 ได้กล่าวว่าวันนี้เดินทางมาเยี่ยมชมการดำเนินงานของโครงการปลูกกาแฟที่ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าร่วมกับหน่วยงานภาคส่วนต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่สร้างรายได้สร้างอาชีพสร้างเศรษฐกิจในรูปแบบต่างๆทั้งทางด้านเกษตรการท่องเที่ยวให้ขับเคลื่อนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยทั้งหมดนี้นะครับเกิดจากความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ต้องการมีอาชีพมีรายได้เป็นโครงการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาเหตุการณ์ต่างๆในพื้นที่ภาคใต้ได้อีกทางหนึ่งขอให้พี่น้องเกษตรกรและผู้สนใจมีความมั่นใจว่า หากเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนในการที่จะช่วยยุติเหตุการณ์ต่างๆและความรุนแรงในพื้นที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าจะยังคงขับเคลื่อนและสนับสนุนโครงการปลูกกาแฟไปอย่างต่อเนื่องขอให้ทุกส่วนมีส่วนร่วมรู้สึกเป็นเจ้าของสามารถขยายผลต่อยอดเกิดความยั่งยืนต่อไปสำหรับกาแฟนั้นเดิมในพื้นที่จังหวัดยะลาได้มีการปลูกอยู่แล้วแต่ยังขาดการส่งเสริมสนับสนุนอย่างจริงจังประกอบกับกรมวิชาการเกษตรได้ตรวจสอบพบว่ากาแฟของจังหวัดยะลามีคะแนนคุณภาพอยู่ในเกณฑ์ดีมีฟองครีมที่หนาและมีกลิ่นหอมของถั่วรสชาติเปรี้ยวของมะนาวอยู่ในกลุ่มบราวน์ชูการ์ซึ่งไม่พบในกาแฟที่ปลูกจากที่อื่น กองทัพภาคที่1นะครับส่งมอบบ้านตามโครงการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในชุมชนแออัดในเขตกรุงเทพมหานครและ 25 จังหวัดภาคกลาง พลตรีพงศักดิ์เอี่ยมพยาผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกในฐานะเลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 1ผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 1เป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านโครงการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในชุมชนแออัดในเขตกรุงเทพมหานครและ 25 จังหวัดภาคกลาง สนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยมอบบ้านให้กับนางมณฑาทิพย์สินลักษณ์ทรัพย์อยู่บ้านเลขที่ 47/1 หมู่ที่ 6 และนางสาวแก้วตาแสงชูอยู่บ้านเลขที่ 47/2 หมู่ที่ 6 จำนวน 2 หลังที่ตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีทั้งนี้มณฑลทหารบกที่ 14 จัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์เข้าดำเนินการซ่อมแซมด้วยการรื้อบ้านหลังเดิมออกใช้เสาปูนต่อเติมและก่อเสาใหม่ก่อผนังตัวบ้านกั้นห้องนอนห้องน้ำสร้างโครงหลังคาเหล็กมุงด้วยสังกะสีและต่อเติมพื้นที่ระเบียงหลังคาหน้าบ้านพร้อมติดตั้งโถสุขภัณฑ์ห้องน้ำติดบานประตูบานหน้าต่างรวมถึงการจัดระบบไฟส่องสว่างใหม่ทั้งหลังโครงการดังกล่าวได้ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน 252 หลังยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนสร้างสุขอนามัยที่ดีมอบความสุขพร้อมรอยยิ้มให้แก่พี่น้องประชาชนโอกาสนี้พลตรีพงศักดิ์พร้อมคณะได้ส่งมอบเตียงผู้ป่วยนะครับให้กับนายพีระอินทรัตน์อายุ 44 ปีผู้พิการติดเตียงเนื่องจากอุบัติเหตุจากการทำงานในโรงงานอาศัยอยู่กับยายที่เป็นผู้ดูแลศาลเจ้าอายุ 70 ปีรวมทั้งได้ส่งมอบรถเข็นวีลแชร์แก่นางสาวสาครอ่อนๆอายุ 59 ปีผู้พิการเดินไม่ได้ตั้งแต่กำเนิดอาศัยอยู่กับพี่สาว พันเอกประสานแสงสิริลักษณ์รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 4 เป็นผู้แทนผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 4 ร่วมกับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 39 นายกเทศมนตรีเทศบาลนครพิษณุโลกและผู้จัดการเขตธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำพิธีส่งมอบบ้านแก่ผู้ด้อยโอกาสทางสังคมตามโครงการสร้างซ่อมที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ประจำปี 2563 ให้แก่นางสาวกัญญาพักคล้องชัยและนางชวีวันเรืองโภคาณบ้านเลขที่ 117/2 ถนนศรีหราชเดโชชัยชุมชนบ้านคลองพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวผู้ยากไร้ทั้งสองครอบครัวด้วยทั้งนี้กองพลทหารราบที่ 4 ได้จัดกำลังพลจิตอาสาเข้าดำเนินการสร้างบ้านหลังดังกล่าวตั้งแต่ห้วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 2563 ที่ผ่านมาจนแล้วเสร็จ ส่วนตอนนี้นะครับพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
ในวิกฤตครั้งที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราได้บทเรียนบางอย่าง และทำให้เรารู้ว่าเราละเลยการวางแผนชีวิตมากแค่ไหน และนี่คือจุดเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อระเบียบทางสังคมและสุขอนามัยของส่วนรวม เปลี่ยนเพื่ออนาคตที่มั่นคง พร้อมแบ่งปันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในทุกวิกฤตที่ผ่านมาคือบททดสอบความแข็งแกร่งของเรา มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันของชีวิตด้วยการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อก้าวไปสู่ ชีวิตวิถีใหม่
เป็นระยะเวลากว่า 6 สัปดาห์นะครับที่ได้เปลี่ยนแปลงน้องๆทหารใหม่นะครับให้เป็นทหารที่ดีและเป็นคนดีของสังคมสร้างความอบอุ่นใจในครอบครัวนะครับติดตามได้จากภาพนี้ครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดซึ้งนะครับและก็น่าภาคภูมิใจของกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 4 เผยภาพสุดประทับใจความภาคภูมิใจของครอบครัวที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของกำลังพลทหารใหม่ที่ได้แสดงออกและปฏิบัติตัวขณะลาพักผ่อนกลับไปดูแลครอบครัวหลังผ่านการฝึกฝนวิชาทางทหารตามมาตรฐานและหลักสูตรของกองทัพบกในการฝึกศึกษาให้แก่ทหารใหม่ใน 6 สัปดาห์ทั้งการฝึกฝนเปลี่ยนแปลงด้านระเบียบวินัยร่างกายและจิตใจของทหารใหม่โดยพ่อแม่และครอบครัวของผู้ปกครองนะครับได้นำเสนอการเปลี่ยนแปลงของน้องๆทหารใหม่ผ่านช่องทางและสื่อสังคมออนไลน์ในรูปแบบต่างๆซึ่งจากการฝึกบ่มเพาะในการรับราชการเป็นทหารกองประจำการของลูกชายนั้นหลายครอบครัวเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เติบโตดีขึ้นเป็นคนเก่งเป็นคนดีมีคุณภาพจนอดใจที่จะโพสต์กล่าวชื่นชมผ่านสื่อโซเชียลไม่ได้เป็นความภาคภูมิใจที่แสนจะอบอุ่นภายในครอบครัวฐานรากสำคัญของสังคมที่กองทัพช่วยสร้าง และช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปติดตามทัศนคติของนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงหลังเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการติดตามได้จากรายงานครับ
แล้วเราจะเป็นความภาคภูมิใจกับตัวเราเอง คนลองเปิดใจดูทำให้ เราก้าวต่อไปได้ไกลขึ้น ชื่อพลทหารจักรีพัฒน์ครับ ภัทรสกุลโยธิน เรียนจบศิลปศาสตร์เอกภาษาจีนครับ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง รู้สึกดีครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับสายงานทางราชการมาก่อนเลย มีแต่งานเอกชนแล้วก็งานทั่วไปครับ คือจริงๆการทำงาน มันมีหลายรูปแบบ และทุกๆรูปแบบก็จะมี เนื้อหาหรือว่า ทฤษฎีในงานของแต่ละสายงานที่ไม่เหมือนกัน อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดู เพราะว่าทุกที่ที่เราอยู่ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือว่าราชการ ท้ายที่สุดเราต้องอยู่ในกฎระเบียบ ต่อให้อยู่ในองค์กรของภาครัฐหรือเอกชน ทุกที่ก็มีกฎระเบียบที่เราต้องปฏิบัติตาม แต่กฎระเบียบของทหารนั้นจะเคร่งครัดกว่า เพราะเราเป็น คนที่รักษาไว้ซึ่งเกียรติและก็วินัยครับ พอผมมีโอกาสได้มารับราชการทหารที่บ้านเขาก็อยากให้ผมรับราชการทหารต่อ คือจริงๆอยากเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาลองประสบการณ์นี้ดูครับ มันอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่จะทำให้ เราก้าวต่อไปได้ไกลขึ้น แล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ เจอ สังคมใหม่ๆ เราจะได้ทดสอบตัวเราเองด้วยว่าความอดทนเรามีเยอะขนาดไหน มันจะทำให้เรารู้จักตัวเองดีขึ้น ในหลายๆอย่าง บางคนบอกว่าฝึกทหารฝึกเรื่องความอดทน แต่ผมมองว่าฝึกทหารแล้วเราได้ทั้งความอดทนทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจครับ มันก็จะเป็น ช่วงเวลาหนึ่ง ในช่วงชีวิตหนึ่งของเราที่เราจะจำไปตลอดชีวิตว่าครั้งหนึ่งเราเคยผ่านจุดนี้มาได้ แล้วเราจะเป็นความภาคภูมิใจกับตัวเราเอง
และสำหรับวันนี้นะครับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนหมดเวลาลงแล้วเราจะลากันไปด้วยบทเพลงทหารแห่งแผ่นดินสวัสดีครับ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน